เอาละ <laughs> โอเคนะครับผมนะก็ นะเมื่อวานไม่ได้อัดคลิปอีกแล้ว ติดธุระ คือแบบบอกวันอังคารไว้อย่างดิบดีเลยว่า วันพุธผมจะหาเกมมาเล่นมันติดธุระเฉยเลย นะครับ ก็ อยู่ในเกมที่มีคนขอมาเยอะมาก นะครับก็อยู่ในเกม Evenicle 2 นะครับก็ หลังจาก part ที่แล้วก็ไม่ได้เล่นอีกเลย นะ ก็ ไฟล์นี้บอกว่าวะไฟล์นี้แหละ ก็หลังจาก part นั้นนะครับก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับก็เวลเท่าเดิมครับ ก็นั่นแหละครับ แต่ภาพจริงนี่คือไม่ได้เล่นเลย ลืมแล้วนะต้องไปไหนเนี่ย อ๋อส่วนคนที่ถามนะครับว่าทำยังไงให้มัน skip คำพูดอย่างนี้นะครับที่ผมกดเร็วๆเนี่ย ก็คือกดตรงปุ่ม control ค้างนะครับ แล้วก็ทำยังไงให้มันวิ่งเร็วก็กด control ค้างเหมือนเดิมอะเอาง่ายเกมเนี้ยใช้ control อย่างเดียวเลย นะครับ มีคนถามมาเยอะเหมือนกันนะมีคนถามมาคือ
気をつけて進みましょう。
ทำยังไงให้มัน skip บทพูดไวๆอย่างเงี้ย เอาแล้ว
そう
ใช้ skill ทำไม โอ้งงตัวเองเลยทีนี้ใช้ skill ทำไมวะ
まだまだいけます。
ช่างมันแล้วกันเอาง่ายครับเราต้องลงไปข้างล่างครับ แต่เราหาวิธีลงไม่ได้ ลงไงวะ
気をつけて進みましょう。
ต้องลงมันต้องลงไปได้สิ มันลงยังไงวะ
宝箱です。
คือผมจำได้เว้ยคือ เราต้องลงทำให้เราลงไปข้างล่างได้เว้ยแต่แบบมันทำไงวะ คือเอาง่ายคือหลังจาก part นั้นก็ไม่ได้เล่นอีกเลยคือลืมเลย
気をつけて進みましょう。
อ๋อมันลงยังไงวะ คิดสิฟังคิดสิ คิดสิ คิดสิเราคิดสิตัวเราทำไงวะ
頑張ります。勝ちました。
นะครับเราก็ต้องใช้เวลาในการเดินเล่นไป ลงยังไงนี่
気をつけて進みましょう。
คิดสิตัวเราคิดสิ
当たれ。
คือมอนพวกนี้กากไปเลยอ่ะคือตอนนี้รู้สึกมอนพวกนี้กากมาก
お怪我はないですか？
คิดสิ คือตอนนี้คืออยากรู้มากเลยคือลงไปข้างล่างไง
気をつけて進みましょう。
เฮ้ย อยู่ดีๆไม่ว่าดีจะลงไปหามันซะงั้น
頑張ります。よーいしょ。勝ちました。
บอสตรงนี้ก็ตีไปแล้วอ๋อ ไงวะ ยัง ไงวะ ลงไปข้างล่างไงวะ พลังงานมาแล้ว
頑張ります。
คือมอนก็เยอะเนาะ
行きます。
ให้เราเดินทางสะดวกสะดวกเถอะ
お怪我はないですか？
เอ้านี่ไงลงได้แล้ว หรือเปล่า ใช่ไหม เออ เอาสักจะลงก็ลงได้เฉยเลย
任せてください。
ตอนนี้คือตัวหอกแล้ว ตัวโล่เรานี่กากมากเลย ตีเบาเกิน
よーいしょ。まだまだいけます。
วิ่ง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  ลงไปเก็บของ เว้ย
聖母様のご加護ですね。
นี่ไง นะครับอันนี้จะเป็น skill เหมือนภาคหนึ่งนะครับ
私のステータスはどうでしょうか。
ก็คือ
ガード系は任せてください。
เดี๋ยว ทำยังไง ต้องเอาอันไหนออกดี อันนี้คืออะไรอันนี้ออกไป นะครับอันนี้ก็จะเป็น skill ของภาคหนึ่งนะครับก็คือ
私のステータスはどうでしょうか。どのスキルを使いましょうか。
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ ปึ๊บสลับไป นะครับ skill เหมือนกับภาคหนึ่งนะคือ skill การจับมอนนะครับ เดี๋ยวค่อยจับให้ดู เก็บของกัน
気をつけて聖母様のご加護ですね。
แฟก
頑張ります。
นี่ไอ้นี่มีอยู่มีที่ตีอยู่ อันนี้ตัวอะไรวะอ๋อนี่นักเวทเรา
え
คือตัวเวทนะครับจะตีไอ้ตัว อันนี้ไม่ได้นะครับไอ้ตัวที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรวะ อันนี้เราจะไม่ตี จะให้ตัวนี้ตีแทนเนี่ย นี่คืออะไรไม่
よーい。
ปั๊บ โอ้ตีทีเดียวตายเลยเนี่ย ไหวไหมวะ ผมกลัวจับไม่ได้วะ จับได้ไหมวะ
人参、
เอ้า
お怪我はないですか？
เดี๋ยว skill จับไม่ใช่เหรอเนี่ยเรือนติวะสุดท้ายแล้วงานมาแล้ว ลง skill แล้วเริ่มมัน
気をつけて進みましょう。
skill แล้ว มันมี skill จับมอนอยู่ผมจำได้ แปลว่าไอ้เมื่อกี้ ulti โอ้ยชิบหายแล้ว มีแววเจอฉากเฮดเดี๋ยวเตรียมกดเลยเนี่ย ยัง
どちらへ向かいましょうか？
ไม่มา มันยังไม่มา ดีแล้วซื้อของอ่ะ อันนี้ขายของก็ซื้อของ ซื้อใช่ไหม ไปครับ ไปครับสายไปครับไปครับ ไปให้หมด อะไรสร้างค่านักหนาวเนี่ย แถดม
私のステータスはどうでしょうか？
ถ้ามันเปลี่ยนชุดตามชุดได้เนี่ยคือแบบเกม The Best
お買い物メモは。
นั่นนึงนะ ปึ๊บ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 
気力体力ともに充実です。気をつけて進みましょう。
เรียบร้อย คือเราต้องข้ามสะพาน ปึ๊บ ข้ามมา แล้วก็มาตรงนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ เดี๋ยว
気をつけて進みましょう。
ตรงนี้มีของ
宝箱です。
skill อะไรอีกนี้ ใส่เข้าไปเดี๋ยว skill มึงเยอะขนาดนี้เลยเหรอ เพิ่งรู้เนี่ย ฮิวเลือดใส่เข้ามาด้วย ก็จัดปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้ ที่นี่คือที่ไหน ไม่
頑張ります。
เฮ้ย
行きます。
ทำไมเราต้องเจอมอนอะไรขนาดนี้ คือทำมันก็รูปร่างเหมือนกันเดะเลยนะ
聖母様のご加護ですね。
เฮ้ยใช่ไหมอันนี้ต้องใช่แล้วล่ะ
私の
ใช่เหอะนะ
ガード系は任せてください。
หมดแล้วล่ะใช่อันนี้แหละใช่ละ เดี๋ยว นี่แหละได้ ให้ผมได้พูดก่อนได้ไหมครับ ไอ้มอนหัวดอ
当たれ！
ไอ้อำเจอกูอย่างเดียวเลยนะ
まだまだいけます。
ชิบหายละติดพิษละ โลกไม่รู้ทราบสาเหตุติดจากมอน แกนวาร์ปมีไหม
どうかなさいましたか？
ภาคนี้ไม่มีแกนวาร์ปอีก
任せてください。
เจอมอนโอยของกู
ねです。まだまだいけます。
คือผมก็ขี้เกียจเดินอ้อมไปนู่นอ่ะ คือมันต้องเดินอ้อมอ่ะคืออ้อมไกลเลยนะอ้อมแบบอ้อมแบบใช่อีกโลกหนึ่งเลย part นี้ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดฮะ
気をつけて進みましょう。
ขึ้นไปข้างบนดิ อุ้ยของโอ้ยมันเจออีกแล้ว เด็ดแม่ตายไปสัตว์ ตายมันตาย
まだまだいけます。聖母様のご加護ですね。気をつけて進みましょう。
แต่ว่าเราต้องกลับแล้วแต่วันนี้ มาแล้ว มันน่วงอะไรอีกเนี่ย
気をつけ、どちらへ向かいましょうか。
หิว
気力体力ともに充実です。
รู้สึกลืมเข้าโบสถ์ อ้าวไม่มีหาเลยเฮ้ยนี่ไง ปึ๊บ รักษา ปึ๊บมีชิ้นที่ใช้โลกใหม่ ปึ๊บ โอ้โหแสงสว่าง มันถึงจ้าซะเหลือเกิน โอเค
気をつけて綺麗な街並みですね。
อ้าว ถ้างั้นเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขออัพเวลก่อน โอเคมาลุยต่อ
気をつけて
ขี้เกียจไปใส่เซ็นเซอร์ไง
お買い物メモ。
ความขี้เกียจของคนน่ะ ตีมอนแถวนี้ดีกว่า มา
敵です。
ลืม save ใครก็ได้จังหวะเนี้ย โอ้โหโอ้โห
勝ちました。
แตกไปจังเลยอ่ะ เดินติดอะไรกัน
気をつけて進みましょう。
โอ้ฉันอำลาโลกไปอีกแล้ว
綺麗な街並みですね。
เพิ่งเดินมาได้ไม่ถึง 29แตกอีกแล้ว
気力体力ともに充実です。気をつけて進みましょう。
ตีมอนอีกตัวหนึ่งตรงนี้
敵です。任せてください。
ติดสตันอีกเหรอ
勝ちました。
เลือดพอขึ้นไปข้างบนไหมเนี่ย วิ่งแม่งเลยแล้วกันนี่ หมดความอดทนละ วิ่งกันเลยแล้วกันวิ่ง มันมีมอนมาดักหน้าด้วยนะ
頑張ります。
กูลืมไปกูตีมันไม่ตาย
えいえい。
กูลืมไปมันมี skill heal นี่หว่า
ありがとうございます。
กู fail อีกแล้ว กูลื
よーいしょ。まだまだいけます。
มว่ามันมี skill heal ไอ้เจ๋ย มันใช้ได้ด้วยไม่ใช่เหรอ ชิบหายแล้วเอาออกไปเฉยเลย มันใช้ได้ดิมันต้องใช้ได้
どうかなさいましたか？
save ก่อนแล้วกัน
セーブは万全です。
โคตลาเฟล วิ่งผ่านแม่งเลยแล้วกัน ลืมไปเลยว่ามันมี skill heal
気をつけて進み、綺麗な街並みですね。
ไม่ทำร้ายกันอย่างนี้
気力体力ともに充実です。気をつけて進みましょう。
ร้อนอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ให้พี่ได้เดินทางสะดวกเถอะไอ้สอง โอ้โหตีไม่โดนอีก
勝ちました。綺麗な街並みですね。
เออคันหูคันหู เดี๋ยว โอ้ย
気をつけて進みましょう。
มันติดอะไรนักหนาเอ้ยนี่ไงมีเคสขึ้นมาแล้ว
これは良いものですか？
What the fuck หัวหอม What the fuck หัวหอมเอามาทำไมนี้
どちらへ向かいましょうか？気をつけて進みましょう。
แล้วฉันต้องไปไหนต่อ เอาหัวหอมมาทำไม ลุงก็บอกอะไรผมหน่อยสิ
お買い物メモ、気をつけて進みましょう。
ตีมอนแถวนี้แล้วกัน
私の任せてください。
โอ้มึงเบากว่า skill หนึ่งอีก เปลืองไหมเนี่ย
れで決めます。
เปลืองไหม
まだまだいけます。
ครับไม่ทันไรก็ต้องกลับมาฮิวอีกแล้ว
街並みですね。
ยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
気力体力ともに充実です。
เอาละเรามาคิดดูแล้วเราก็ต้องลงไปข้างล่างใหม่ใช่ไหม สุดยอดเลยอ่ะคือมึงโหลดฉากอีกแล้ว แค่มึงลงไปข้างล่างมึงก็โหลดฉากขนาดนี้ไหม ว้าวมีสองตัวเลยเว้ย
ね
ฟัก
まだまだいけます。診察をお願いします。
กูเปลี่ยนอาวุธเลยละกัน ฟัก เฮียตีดีเราหายเลย
お願いします。
เดินวนแถวนี้แล้ว
頑張ります。
มันเยอะจังเลยอ่ะ
よーいしょ。ねお怪我はないですか？
ถามจริงเหอะ
私のステータスはどうでしょうか？
นี่ฉันต้องไปถึงไหน ตรงนี้มอนไม่ใช่เหรอ หรือเปล่า มันต้องบอสแน่ๆเลยตรงนี้ ลงน้ำเมื่อกี้
気をつけて進みましょう。
ก่อนเข้าเรามาเดินวนแถวนี้แหละเอ้ย
任せてください。
มีว่ะ มีว่ะ ได้
当たれ。
ตีตัวนี้ออกก่อน
発射。
นะครับเราก็จะภาวนานะว่าให้ตีไม่ตายนะครับ
行きます。目標
ฮิวไป
ありがとうございます。
แล้วก็ตี
よーいしょ。
สวย เกือบตาย แล้วก็ฮิวไปซะ
発射。
แล้วก็ฮิว
ありがとうございます。
เพื่อจับได้ไง
捕獲の
ไม่ตาย สวยพี่สวย ไปตายแบบนี้
お怪我はないです。
เฮ้ย เอากูติดพิษอีกแล้ว
診お願いします。
ตรงนี้แล้วกัน ขยันติดพิษจังเลย
綺麗な街並みですね。
ชิบหายแล้วงานมา เดี๋ยวมา ไม่นะ แป๊บนึงแล้วกัน ยอดไปนะครับเมื่อกี้นี่เกือบกดไม่ทันกันเลยทีเดียว เรามาคิดดีกว่าว่าเราจะอัพอะไรดี ตอนนี้มี point อยู่เท่าไหร่ มันบอกไหมว่ามันมี point เท่าไหร่ อ๋อ2 point เหรอ ถ้าผมโกงเนี่ยจะเป็นอะไรไหม ออกจากหน้านี้ไม่ได้ด้วย เดี๋ยวมาแป๊บนึงแล้วกัน อ๋อ รู้แล้ว มันมีแค่ point เดียวเลย เอาอัพเลยดีวะ อัพนี่แล้วกันเนาะ เลือด โอเค
気をつけて進みましょう。
ปัญหาคือตอนนี้เราต้องไปไหน ขึ้นข้างบนไป
気をつけて進みましょう。
ลุง ให้ผมเข้าไปไหน เจอมันอีกแล้วเหรอ เอามูสกิลมูแล้ว เอาเพิ่งรู้เนี่ย
聖子様のご加護ですね。
ใช้ดีนะมันหายหมดเลย
気をつけて進みましょう。綺麗な街並みですね。
เอาจริงๆนะตอนนี้คือไม่รู้อะไรเลยสักอย่างอ่ะคือ ขายของแป๊บ เอามีกระทามาไอ้ก็ไม่บอกกันเลยนะ นี่ใส่เข้าไป
気をつけて進みましょう。
อีกสักหน่อยไหมอีกสักหน่อยอีกสักหน่อย ตีมอนแถวนี้ก่อน
私。
มันหิว
そう。
ขยันหิวอย่างเลยอะลูก
お怪我はないですか？
อากาศมันก็จะร้อนๆหน่อยนะตอนนี้
時です。任せてください。
เมื่อกี้มึงโยนอะไรไปอ่ะ
お怪我はないですか？
Fucking God
気をつけて進みましょう。どちらへ向かいましょうか？
นิวกันแล้วกัน
気力体力ともに充実です。
เอาเป็นว่านะก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าก็ผมก็หาทางไปไม่ได้
気をつけて進みましょう。
คือหาทางไปต่อไม่ได้แล้วตอนเนี้ยตันนะครับ ก็ จะทำจะอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร แต่พักก่อนเลย ช่างมันแล้วกัน ครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า หาทางไปต่อไม่ได้นั่นแหละ เจอกันใหม่อีหมื่นซอมบี้โชคดี บาย ถ้ามีเวลาเยอะอีกจะอาจจะกลับมาเล่น นะครับ บาย